หลับตาสิ ยังเห็นดวงใสอยู่ไหมหลับตาเลยเมื่อกี้ยืดดวงตรงยืดดวงตรง ดูดวงใสในท้องเลยเรามองจมูกก่อนจมูกนึกถึงจมูกถึงตาถึงกลางหัว ถึงในท้องปุ๊บเห็นดวงใสเลยเพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วปีที่แล้วเราก็เห็นแล้ว นั่นอย่าลืมตาขึ้นมา ถามใหม่ ใครเห็นดวงใสในท้องแล้วยกมือขึ้นหน่อยสูงสูง เก่งมากทุกคนเลยหลับตาลงหลับตาลงตั้งใจทำแป๊บเดียวคุณจะบอกเร็วๆนะทำตามเร็วๆนะแล้วถึงจะวาดรูปเร็วๆแล้วมันจะดูหนังก่อนคนอื่นเขาเพราะเราเสร็จก่อน พอเราเห็นดวงใสใช่ไหมก็สมมติว่าใจเราไปเข็มเย็บผ้านะส่งเข็มใจไปกลางดวงนะหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสให้ใสนึกเห็นเล็กใสหลับตาลงตั้งใจทำยืดตัวตรง ต่อไป นึกให้จุดเล็กใสว่างไปจะเกิดกายธรรมขนาด5 วายท้องเราต่อไปมองที่ปากจมูกของกายธรรมองค์นี้เนี่ยเขาเรียกกายธรรมพระโสดายืดตัวตรงหลับตา อย่าเกาไปเกามา ท่องใจหยุดในหยุดมองที่เพลาตาหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางกะโหลกกายธรรมหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดในหยุดนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาด10 วายท้องเรา เขาเรียกกายธรรมพระสกิทาคามี มองที่ปากจมูกกายธรรมพระสกิทาคามีหยุดนะหยุดมองที่เพลาตาหยุดนะหยุดมองจอประสาทหยุดนะหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดนะหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรม15 วายท้องเราเขาเรียกว่ากายธรรมพระอนาคามี มองจมูกของกายธรรมพระอนาคามีหยุดนะหยุดมองเพลาตาหยุดนะหยุดมองจอประสาทหยุดนะหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดกายธรรมขนาด20 วายท้องเราเขาเรียกกายธรรมพระอรหันต์ ยืดตัวตรงยืดตัวตรงอย่าขยุกขยิกไปมาอย่าขยับมือ ต่อไป มองที่ปากจมูกกายธรรมพระอรหันต์หยุดหยุดมองเท้าตาหยุดนะหยุดมองจอมประสาทหยุดนะหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดดับอธิษฐานถอนปาฏิหาริย์ถอนปาฏิหาริย์ดับอธิษฐาน อธิษฐานใจนะ ขอให้กายธรรมพระอรหันต์ช่วยต่อรู้ต่อญาณให้เห็นดวงธรรมกายมนุษย์ และเดินวิชา18กายได้ตลอดนึกให้จุดเล็กใสว่าไปเห็นดวงธรรมของเราแล้วดูดิ ตั้งใจดีหลับตา เห็นดวงธรรมของเราแล้วดวงธรรมของเราเนี่ยมันเท่าฟองในท้องไก่อะประมาณนั้นน่ะตั้งใจให้ดีตั้งใจให้ดี ต่อไป ส่งนี่ไปกลางดวงธรรมอ่ะหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสอย่าเพิ่งคุยกันในข้างหลังของคนน่ะปล่อยมันทำเองทำเองไม่ต้องบอกคนอื่นหลับตาทำ ส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสก็หยุดนะหยุดดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานไอ้ดวงใสเมื่อกี้เนี่ยมันมี6ดวงซ้อนกัน ตั้งใจทำหลับตาท่องลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดนะหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6อยู่สายกลางดวงว่างไปเห็นกายฝันของเราแล้วดูดีที่กายฝันของเราเนี่ยคนไหนเมื่อยขาเนี่ยเหยียดขาได้เหยียดขาได้อย่าให้โดนเพื่อน ดูกายฝันเราที่ให้เหมือนเรา มันแต่งตัวเหมือนเราเนี่ยเราแต่งชุดนักเรียนก็แต่งด้วยแต่มันสวยกว่าไหมมันขาวใสไหมเนี่ยกายฝันของเราต่อไป เหยียดขาอย่าลืมตา มองที่จมูกของกายฝันหยุดนะหยุดมองที่เพลาตาหยุดนะหยุดมองจอประสาทของกายฝันเนี่ยหยุดนะหยุดมองไปท้องกายฝันหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดนะหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปเห็นกายทิพย์หยาบดูให้ดีนะมันต้องเหมือนเรานะหลับตาดูแต่แต่งตัวเหมือนละครเลยเห็นไหมผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้ชายสวยเลยไหมน่ะ มองที่ปากของกายทิพย์หยาบหยุดหยุดมองเท้าตาหยุดนะหยุดมองจอประสาทหยุดนะหยุดมองใบท้องกายทิพย์หยาบหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดนะหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปเห็นกายที่ละเอียดสว่างกับกายเมื่อกี้นี้ คนไหนเมื่อยขาเหยียดขามานะอย่าลืมตาไปบอกเพื่อนหลับตาทำจะลืมตามาเด็ดขาดเดี๋ยวใครลืมตาครูไม่ดูหนังอ่ะ ไม่ต้องลืมตาไปดูเพื่อนทำของเราเองต่อไป มองที่ปากสมุนกายทิพย์ละเอียดนะหยุดนะหยุดมองเพลาตาหยุดนะหยุดมองจอประสาทหยุดนะหยุดมองใบท้องกายทิพย์ละเอียดหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมหยุดนะหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนิ่งไปกลางจุดเล็กใสหยุดนะหยุดดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดนะหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6จุดสายกลางดวงว่างไปเห็นกายพรหมหยาบดูให้ดูดีที่แต่งตัวเหมือนเราอีกแล้วแต่มันสวยกว่าอีกเพราะว่ากายทิพย์อีกแล้วก็ไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายไม่ต้องลืมตาดูเพื่อนหลับตาเองหลับตาดูพระในท้อง หลับตาดูกายในท้อง อันนี้ไม่เป็นผู้หญิงผู้ชายนะเหมือนกันหมดเลยนะต่อไป มองที่ปากสมุกายพรหมหยาบหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดในหยุดมองจอมประสาทหยุดในหยุดมองไปท้องกายพรหมหยาบหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่าไปเห็นกายพรหมละเอียดมันสว่างกายเมื่อกี้นี้ ต่อไป มองที่ป่าสมุกายพรหมละเอียดหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดในหยุดมองจอประสาทหยุดในหยุดมองไปท้องกายพรหมละเอียดหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นกลางจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับอธิษฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอธิษฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่าไปเห็นกายอรูปพรหมหยาบ ยืดดวงตรง กายอรูปพรหมเนี่ยมันสวยกว่ากายพรหมนะหรูหรากว่านะสักเรียกหรูหรากว่านะ ต่อไปมองที่ป่าสมุกายอรูปพรหมหยาบหยุดมองเท้าตาหยุดในหยุดมองจอประสาทหยุดในหยุดมองไปท้องกายอรูปพรหมหยาบหยุดหยุดเห็นดวงธรรมส่งนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรมสายกลางดวงว่าไปเห็นกายอรูปพรหมละเอียดสว่างกายเมื่อกี้นี้กายนี้เป็นกายโลกีกันสุดท้ายนะอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวน่าจะทันแป๊บเดียวหลับตาลงต่อไปข้างหน้าเป็นกายพระทั้งหมด มองที่ป่าสมุกายอรูปพรหมละเอียดหยุดหยุดมองเท้าตาหยุดในหยุดมองจอประสาทหยุดในหยุดมองไปท้องกายอรูปพรหมละเอียดหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นกายจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่าไปเห็นกายธรรมโคตรภูหยาบเป็นพระแล้วหน้าตักกว้างไปถึง5 วาอีกแป๊บเดียวมองที่ป่าสมุกายธรรมโคตรภูหยาบหยุดหยุดมองเท้าตาหยุดในหยุดมองจอประสาทหยุดในหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่าไปเห็นกายธรรมโคตรภูละเอียดสว่างกายเมื่อกี้นี้ อ้าวอย่าลืมตามขึ้นมาเมื่อยขาเหยียดขามาหายเมื่อยเป็นเหมือนเดิมต่อไปแป๊บเดียว มองที่ป่าสมุกายธรรมโคตรภูละเอียดหยุดมองเท้าตาหยุดในหยุดมองจอมประสาทหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6อยู่สายกลางดวงว่าไปเห็นกายธรรมพระโสดาหยาบและองค์5 วานะ มองที่ป่าสมุกายธรรมพระโสดาอยากหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดกลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรม6หยุดสายกลางดวงว่างไปเห็นกายธรรมพระโสดาละเอียดสว่างกายเมื่อกี้นี้มองที่ป่าสมุกายธรรมพระโสดาละเอียดหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้กลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดธรรม4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปเห็นกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบองค์10 วานะอีกแป๊บเดียวหลับตาตรงนี้แป๊บเดียว มองที่ป่าสมุกายธรรมพระสกิทาคามีหยาบหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดกลาง4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรมสายกลางดวงว่างไปเห็นกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดสว่างกายเมื่อกี้นี้ มองที่ป่าสมุกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดกลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปเห็นกายธรรมพระอนาคามีหยาบองค์15 วานะอีกแป๊บเดียว มองที่ป่าสมุกายธรรมพระอนาคามีหยาบหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองไปท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดใสส่งใจนี่เป็นการจุดใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดกลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรมสายกลางดวงว่าไปเห็นกายธรรมพระอนาคามีละเอียดสว่างกายเมื่อกี้นี้ เหลืออีก2กายแล้วแป๊บเดียวมองที่ป่าสมุกายธรรมพระอนาคามีละเอียดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมยึดดวงตรง เอามือ ไว้ดีมือเหมือนพระในท้อง ตรงนี้เป็นกลางดวงธรรม หยุดหยุดเห็นจุดเลี้ยวสายส่งใจนี่เป็นการจุดเลี้ยวสายหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดหยุดกลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2หยุดกลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3หยุดกลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4หยุดกลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5หยุดกลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6หยุดกลางดวงธรรม6หยุดสายกลางดวงว่าไปเห็นกายธรรมพระอรหันต์หยาบแล้วองค์20 วานะแป๊บเดียว มองที่ปัจจุบันการธรรมะอาหารหยาบหยุดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองในท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลาง5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปเห็นการสัมผัสละเอียดนะอีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวระหว่างการเมื่อกี้เนี่ย ต่อไปอีกแป๊บเดียว มองที่ปากสมุกายธรรมหาละเอียดหยุดมองเพลาตาหยุดหยุดมองจอประสาทหยุดหยุดมองท้องกายธรรมหยุดหยุดเห็นดวงธรรมตรงนี้เป็นกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเลี้ยวใสส่งใจนี่เป็นการจุดเลี้ยวใสหยุดในหยุดดับอิฐานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับอิฐานลำดับดวงธรรม6ดวงหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่างไปอันนึกให้เห็นที่ตั้งใจทำเร็วๆนึกให้เห็นกายธรรมต้นธาตุอีกแป๊บเดียวแล้วตั้งใจทำอีก3 นาที นึกให้เห็นกายธรรมต้นธาตุขาวใสใหญ่มาคือมาเลยอยู่ระหว่างนิพพานกับภพสามอ่ะต้องนึกไม่นึกไม่เห็นอ่ะ มาปิดวิชาเราไม่ต้องหันซ้ายหันขวา หยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะต่อไปอีกแป๊บเดียวส่งใจกายธรรมของเราเนี่ยมองจมูกของต้นธาตุหยุดในหยุดมองเท้าตาต้นธาตุหยุดในหยุดมองให้จอประสาทของต้นธาตุหยุดในหยุดมองไปท้องต้นธาตุ หยุดในหยุดเห็นดวงธรรมขนาดใหญ่มาเริ่มเลยส่งที่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานนะกายธรรมของเราก็ไปนั่งในท้องต้นธาตุท่องใจว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนะอธิษฐานใจที่เราจะทำอีกแป๊บเดียว ขอพระองค์ให้ทรงโปรด ลูกมาฝากธาตุฝากธรรมฝากบารมีฝากอายุขัยต่อพระองค์ขอพระองค์ได้โปรดช่วยดูแลช่วยรักษาอย่าให้มีทุกข์อย่าให้มีโรคอย่าให้มีภัยและขอให้เห็นแจ้งในวิชาทั้งหลายทั้งปวงนับตั้งแต่บัดนี้ไปด้วยเถิดหยุดในหยุดต่อไปอีกแป๊บเดียว ลำดับดวงธรรม6ดวงของต้นธาตุเลยนะหยุดในหยุดอยู่กลางดวงธรรม1เห็นดวงธรรม2อยู่กลางดวงธรรม2เห็นดวงธรรม3อยู่กลางดวงธรรม3เห็นดวงธรรม4อยู่กลางดวงธรรม4เห็นดวงธรรม5อยู่กลางดวงธรรม5เห็นดวงธรรม6อยู่กลางดวงธรรม6สายกลางดวงว่าไปแล้วจะเห็นนิพพานแล้วเขาเรียกอายตนะนิพพานดูให้ดีดูให้ดีหลับตาดูท้องเราน่ะ หลับตาดูให้ดี จะเห็นนิพพานน่ะอายตนะนิพพานน่ะสว่างสวัยด้วยกายธรรมน่ะดูองค์กลางที่ใหญ่เขาเลยสว่างเขาน่ะอันนั้นคือพระเจ้าของเรา ต่อไปนักเรียนนึกเอากายธรรมของนักเรียนเนี่ยกราบพระเจ้า3 ครั้งที่นึกเอากายธรรมนักเรียนนึกเอากายนักเรียน เพิ่งคุยข้างหลังเนี่ยนึกเอากายธรรมของนักเรียนเนี่ยกราบพระเจ้า3 ครั้งท่องใจว่าหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งสายในสายต่อไปนะอีกแป๊บเดียว ส่งใจกายธรรมของเราเนี่ยมองจมูกพระเจ้าหยุดในหยุดมองที่เพลาตาพระเจ้าหยุดในหยุดมองที่จอประสาทในกะโหลกศีรษะพระเจ้าหยุดในหยุดมองไปท้องพระเจ้าหยุดเห็นดวงธรรม ตรงนี้เป็นการดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสส่งใจนี่เป็นการจุดเล็กใสหยุดในหยุดดับวิถานถอนปฏิหารถอนปฏิหารดับวิถานนะต่อไปนะกราบทูลพระเจ้าอย่างนี้ขอพระองค์ให้ทรงโปรดหนูชื่อบอกชื่อเขาเร็ว บอกพระเจ้าในท้องน่ะ ขอพระองค์ให้ทรงโปรดหนูชื่ออะไรบอกไป เพิ่งทำธรรมกายเป็นจึงมานมัสการพระองค์ได้ ขอให้ข้าพระเจ้าแตกฉานเชี่ยวชาญให้มีรู้มีญาณแม่นยำและได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ข้าพเจ้ามาขอรับรัตนเจ็ดจากพระองค์อันนึกรับนะ นึกเอาจุดและสายกลางดวงธรรมพระเจ้าที่ดวงตรงหนึ่งจากแก้วเห็นยัง ใครเห็นจากแก้วแค่หน้าบอกครูหน่อย เห็นยังไม่ต้องยกมือดูเดี๋ยวจะวาดรูปแข่งกันนี่แหละหลับตาดู เห็นแล้วพยักหน้าบอกครูหน่อยจากแก้วนะสองดวงแก้วมณีโชติเห็นยัง เห็นแล้วนะ ต่อไปขุนคลังแก้วถ้าจะถือถุงเงินเห็นยังเห็นแล้วนะต่อไปนางแก้วนางแก้วสวยมากผู้หญิงวาดนางแก้วก็ได้ นางแก้วสวยไหมเนาะ ต่อไปก็ขุนพลแก้วที่มีถือพระขันใช่ไหมต่อไปก็ช้างแก้ว เห็นยังแล้วก็ม้าแก้วนี่นะเจ็ดอย่างนี้วาดไหนก็ได้แข่งกันนะต่อไปแป๊บหนึ่งท่องว่าจักรพรรดิในจักรพรรดิท่องเร็วๆจักรพรรดิในจักรพรรดิจักรพรรดิในจักรพรรดิจักรพรรดิในจักรพรรดิเนี่ย เจ็ดอย่างเมื่อกี้เนี่ยจากแก้วดวงแก้วมณีโชติขุนคลังแก้วม้าแก้วก็มีมากมากเห็นไหมหลับตาดูท้องเห็นไหมท่องเร็วๆ ท่องว่าจักรพรรดิในจักรพรรดิ จักรพรรดิในจักรพรรดิก็มีเร็วๆขึ้นพอเยอะๆแล้วก็แจกไปครบ18กายที่ครูสอนมาเมื่อกี้นี้กายเรามี18กายใช่ไหมแจกไปครบ18กายท่องไปเร็วจักรพรรดิในจักรพรรดิ จักรพรรดิแล้วก็แจกไปครบ18กาย แล้วก็รวมกายทั้งหมดเมื่อกี้รวมกายทั้งหมดเลยเนี่ยรวมมาเป็นหนึ่ง รวมเป็นหนึ่งเดียว แล้วก็ยิงมาที่ยิงไปที่จุดเล็กสายกลางดวงธรรมกายธรรมะละเอียดมันสว่างแป๊บหนึ่งยิงไปที่จุดเล็กสายกลางดวงธรรมกายธรรมะหยาบอนาคามีละเอียดอนาคามีหยาบสกิทาคามีละเอียดสกิทาคามีหยาบโสดาละเอียดโสดาหยาบธรรมกายโคตรภูละเอียดโคตรภูหยาบอรูปพรหมละเอียดอรูปพรหมหยาบพรหมละเอียดพรหมหยาบทิพย์ละเอียดทิพย์หยาบ กายละเอียดแล้วก็กายมนุษย์หยาบแล้วก็นึกเห็นดวงธรรมของกายมนุษย์เรา ในท้องเราเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็นึกเห็นดวงธรรมว่างไปก็จะเห็นพระในท้องขนาด20 วา มองจมูกของพระหยุดหยุดมองที่เท้าตาพระหยุดในหยุดมองจอมตากลางหัวพระหยุดหยุดแล้วมองไปท้องพระ หยุดหยุดเห็นดวงธรรมของท่าน นึกเห็นพระองค์นี้ตลอดไปนะเราจะเรียนหนังสือเก่งขึ้นเยอะอ้าวลืมตาได้เหยียดขาได้นวด นวด เมื่อยไหมล่ะ
บอกมันเป็นอะไร
ใครหายเมื่อยแล้วไปเอาดินสอยางลบมาวาดที่นี่แข่งกันแจกลูกแก้วตัดติดอันนี้เห็นไหม ลูกอมด้วยตรงโน้น ไปเอาดินสอมาวาดเนี่ยวาดหนึ่งก็ได้วาดสองคนวาดก็ได้สามคนวาดก็ได้แล้วแต่ แต่อย่าเกินสามคน
เลิกสิ
เอาดินสอมาเสร็จเร็ว เสร็จเร็วได้ดูการ์ตูนเร็ว
มาแล้วเด้อ